วันนี้ผมมาแถวรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบหกนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ไหนเราก็ไปนะครับขอเพียงแต่มีเมนูสร้างสรรค์กับปลากระป๋องกัปตันเรือ
ช่วงอร่อยได้ง่ายด้วยกับปลากระป๋องกัปตันเรือ
นี่ครับผู้ร่วมรายการของเราวันนี้คุณยุ้ยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นำเสนอเมนูสร้างสรรค์จากปลากระป๋องกัปตันเรือคือเมนู
ปลาทอดกรอบราดซอสสามรสค่ะ
ปลากระป๋องทอดกรอบราดซอสสามรสอันนี้ทำกินประจำ
ใช่ค่ะ
ทำแล้วอร่อย
อร่อยค่ะแน่นอน
อ่าแน่นอนก็เลยเอามาเผยเอามาเผยแพร่ให้ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ
ต้องทานซ้ำ นำปลากระป๋องกัปตันเรือมาแยกเนื้อปลากับซอสออกจากกัน นำส่วนเนื้อปลามาซับให้แห้ง นำเนื้อปลาลงคลุกแป้งทอดกรอบ แล้วนำไปทอดจนเหลือง ตักพักไว้ ตั้งกระทะ ใส่น้ำจิ้มไก่ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ คนให้เข้ากัน เคี่ยวจนค่อนข้างจะเหนียว จากนั้นนำมาราดลงบนปลาที่ทอดไว้ โรยด้วยใบมะกรูดทอดกรอบ แต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนูปลากระป๋องทอดกรอบราดซอสสามรส
เคล็ดลับก็ต้องซับปลากระป๋องให้แห้งนะคุณผู้ชมแล้วก็ทอดให้เหลืองกรอบไฟเบาๆนะ เนี่ยแล้วก็ทำน้ำซอสราดแบบนี้ง่ายมากเลยอ่ะ อืม อร่อยนะเห็นอย่างเงี้ยเสียดายทำน้อยอืมแต่สำคัญเลยก็ทอดให้แห้งๆแบบนี้นะมันจะอร่อยมากเลยอร่อยนะคุณผู้ชมทำง่ายด้วยลองไปทำกันดูนะครับเสียดายเราทำกันน้อยไปหน่อยเนาะ
ใช่
น่าจะทำสักห้ากระป๋อง
โอ้โฮ
<laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้เราก็มีเงินช่วยค่าวัตถุดิบนะครับให้คุณยุ้ยนะครับ สองพัน บาทจากปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะครับมอบให้อีกหนึ่งชุดด้วยนะครับสามารถหาซื้อได้นะครับ Shopee Lazada หรือว่าเพจปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับแล้วก็ร้านค้าตามตลาดทั่วไปนะครับอย่าลืมนะครับสมัครมาได้มีเมนูดีๆอร่อยได้ง่ายด้วยกับปลากระป๋องกัปตันเรือ
สนับสนุนโดยปลากระป๋องกัปตันเรือ ปลาซาดีในซอสมะเขือเทศเข้มข้น หาซื้อได้ตามร้านค้าหรือสั่งใน Shopee Lazada